คิดขึ้นหลังเบิ่งอันตอนเฮือนน้อยๆหลังอันน้อยๆอยู่หั่นเนาะ กับเฮือนหลังนี้เป็นอะไร
อันนั้นก็เงิน บ่งามบ่เอ้ยหยัง
อันนั้นเฮือนบ่งามบ่เอ้ยหยังเราก็น้อยเนาะ
ก็ตก
ฝน
เขาปลูกให้
ฝนตกเป็นจังได
มันตกก็เปียก
ฝนตกเปียกแต่ว่ามาอยู่นี่เป็นจังไดฝนตก ลูกเลี้ยงเมียจังไดได้เฮ็ดไร่
มีเฮ็ดไทยอย่างเดียว
เฮ็ดไร่อย่างเดียว เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดบ่
สวนแท้สวนหลายบ่มีแล้วสวน
ส่วนหลายบ่มี <laughs> อยากให้มีอยู่มีกินแบบบ่อยากให้ทุกข์คือแต่ก่อนนะเฮ็ดอะไร ดูมันแม่นบ่
ดุมันขยันเพียร
เออดูมันขยันเพียรทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับสองตีนสองมืออายเลยอายก็ยังโอ้ยังแข็งแรงอยู่นี่อายุก็30ปลายซื่อๆเนาะ ยังหาวหันยังแข็งแรงอยู่คันถ้าว่าบ่ขี้คร้านนี่โอ้เฮ็ดหยังก็ได้แหละน้องว่าหั่นนะ
ได้เงินจากนั้น
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเดิม ก็มาพบพ้อกันกับครูคิวอีกแล้วเนาะเหมือนเดิมเหมือนเคยพี่น้อง คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะที่ได้มาเปิดคลิปอยู่สถานที่แห่งนี้นะพี่น้อง ก็พอดี พวกเฮาได้เป็นตัวแทนให้กับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้มาแปลงเฮือนให้กับน้องซักน้องอุทัยและครอบครัวพร้อมกับห้องน้ำพี่น้องเนาะห้องน้ำหัน ได้รับข่าวจากสร้างว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะพี่น้องพวกเฮาก็เลยสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเพราะว่า เฮือนก็แล้วเฮือนครัวก็แล้วดินเพิ่นก็มีดินอยู่แล้วห้องน้ำก็โอเคแล้วเนาะชีวิตที่เหลือต่อไป จะเป็นจังใดก็ น่าจะขึ้นกับพวกเพิ่นเองหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าพวกเฮาทั้งหลายก็ สิช่วยไปตลอดแบบนั้นเลยก็มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแบบพวกเฮาก็สามารถดึงแขนเพิ่นในยามที่เพิ่นล้มให้ลุกขึ้นมา ว่าพอมีต้นทุนชีวิตจักหน่อยพอ เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็ ต่อจากนี้ก็ชีวิตทั้งหมดก็ขึ้นกับเพิ่นเนาะจะมีอยู่มีกินจะเป็นจังใดจะเอาชีวิตรอดจังใดมันก็ขึ้นกับเพิ่นนี่แหละพวกเฮาก็ เฮ็ดได้แต่แนะนำเนาะ จากนี้ต่อไปก็ได้พี่น้อง ก็สำหรับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจ น้าบุญธรรมของอ้ายหลังอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะที่เพิ่นได้เฮ็ดเฮือนครัวแล้วก็ ห้องน้ำก็แม่นโปรเจกต์ของเพิ่นคือกันเนาะที่มอบให้ทางครูคิวเป็นคนดูแลจัดการหั้นนะพี่น้องก็ 2-3 มื้อที่ผ่านมาคือครูคิวได้ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆหันจะเหลือเนาะเหลือเงินอยู่น้อยนึงพี่น้อง ก็เลยได้ซื้ออุ้งนี่มามอบให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเหลือเท่าใดก็ซื้อให้เท่านั้นนั่นแหละพี่น้อง หุงกับอันน้ำบ๊วยนี่แหละ เอาไว้ใส่อยู่ในห้องน้ำเนาะ สำหรับเครื่องห่อຄົວເຮືອນແທ້ກໍຄືໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າບ່າວລີເພິ່ນມີທຶນຈຳນວນນັ້ນແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າບ່າວລີຍັງບໍ່ທັນເທື່ອທີ່ຈະຊື້ເຄື່ອງຫໍຄົວເຮືອນຈຳນວນນັ້ນມາໃຫ້ຫັ້ນນະ. ພວກເຮົາກໍເຫຼືອສ່ຳນີ້ເນາະ ກໍຈະໄດ້ຊື້ອັນນີ້ໄປໃສ່ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກ່ອນເນາະ ກັບແມ່ນຫຍັງກໍອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບວຍເນາະ ຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳໃສ່. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ດິນນີ້ກໍຖ້າຝົນຕົກມາກໍດີພໍສົມຄວນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ປູກອີ່ຫຍັງກໍໄດ້. ເຮືອນຄົວຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນໂອເຄເບິດແລ້ວ. ປ້າ ຈັ່ງແມ່ນນັດກັນສູບຢາເນາະ ສາມຄົນເລີຍ. ສະບາຍດີເພິ່ນດູອ້າຍ.
ສະບາຍດີ.
ລູກໄປໃສໝົດ?
ລູກໂກນໄປຫຼິ້ນຝັ່ງໜ້າ
ນະ. ເມຍກໍຢູ່ຫວາ?
ຢູ່ລະຫວາ?
ຢູ່ໃນຕິ?
ຈົມຢູ່ໃນນີ້ໄດ້ ມັນບອກນອກອອກນາແຫຼະ.
ອໍ
ຄົນນີ້ ຕ້ອງອີກຂີ້ຈົມນີ້.
ຊິໄປເວົ້າໃຫ້ເມຍແມ່ ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຈົມໃຫ້ພວກເຈົ້າແຫຼະນີ້.
ນີ້ຄືຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຫຼີກໍ
ພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ຳເຮົາໃຫ້ຊ່າງເຮັດສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່າງກໍສານລາຍງາມໆ ພີ່ນ້ອງ. ເປັນຝາລາຍຊອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ຄືທາງໜ້າ. ແມ່ຈັນ ກົງຈັບນີ້ນະ ເອົາມາໃຫ້ແມ່ ອັນຢູ່ບົນລົດນ້ອງກໍມີເດ້. ດຽວເອົາກະແຈກ່ອນ ກະແຈພີ່ ເອົາໃຫ້ຊ່າງໃສ່ໃຫ້ຊະ. ຢູ່ບົນລົດມີອັນໜຶ່ງ ຊື້ມາຢູ່ ລືມ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ອງນ້ຳກໍຢູ່ຕິດກັບຫ້ອງຄົວເລີຍ. ຕົວນີ້ແມ່ນຫ້ອງຄົວເພິ່ນ ຈະມີຫ້ອງນ້ຳຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ. ອອກມາປຶບ ກໍເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືວ່າລຽບຮ້ອຍໄປແລ້ວ. ດຽວຊິອະນຸຍາດເນາະ ໄຂເບິ່ງໃນໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ເບິ່ງຫຼາຍດອກ. ປະຕູນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຄັກຂະໜາດ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນມີກວງຈັບເນາະ ໃຫ້ອ້າຍແມ່ຈັນໄປເອົາ. ກະກັບຕົວນີ້ແມ່ນລັອກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ເດ້ ອ້າຍສອນ ຕົວນີ້ໄຂບໍ່ຢາກໄດ້ປານໃດ ເຈົ້າອັນນັ້ນເດີ ເຈົ້າຂຸດນີ້ໜຶ່ງເດີ.
ເຂົາບໍ່ຂຸດໃຫ້ນີ້.
ຂຸດເອົາຫຍັງບໍ່ໄດ້ຂຸດ.
ຄັນບໍ່ຂຸດນີ້ໄຂກໍຍາກເດ້ເນາະ. ຂຸດໃຫ້ມັນໄຂສະບາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ພີ່ນ້ອງ ທາງໃນແບບກະທັດລັດກະທັດຮັດດີທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບກຸ່ມເນາະ ກຸ່ມຄອບກຸ່ມຄົວນີ້ແຫຼະ. ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ທຸກຢ່າງໂອເຄ.
ເດີ ໂຕນີ້ກໍນັ້ນເດີອ້າຍ.
ໂອ້ ເຫຼັກສອງໝົດ.
ໂຕນີ້ນີ້ໄວ້ໃສ່ໃນຫ້ອງນ້ຳເລີຍເດີ ໂຕນີ້ນະ ກັບນ້ຳບວຍນີ້ນະ ຕັກນ້ຳມາໃສ່ແດ່ວ່າ ບໍ່ແມ່ນຊິໃຫ້ແຕ່ລູກແຕ່ເມຍຕັກໄວ້ ອ້າຍກໍຕັກເດີ.
ໃຫ້ລາວໃສ່ກໍໄດ້ນະ ໃຫ້ລາວໃສ່ເອງກໍໄດ້ນະ ເຫຼັກສອງໝົດເນາະ.
ເປັນບໍ່ໃສ່?
ເປັນຢູ່.
ໄປເບິ່ງສີມືດູ ລອງໃສ່ເບິ່ງ.
ເນາະ ໃສ່ໄດ້ເນາະ.
ໄປລອງເບິ່ງດູບັດນີ້ນະ ຍັງບໍ່ເຫັນສີມືຈັກບາດເທື່ອເດ້ເຈົ້າ.
ໄຫນສີມືເຮັດຂອບປະຕູນີ້.
ແມ່ນເຈົ້າວ່າເຮັດຂອບປະຕູ.
ແມ່ນແລ້ວວະ.
ປາໂທ້ ຊ່ວຍຊ່າງອະ.
ໃສ່ແບບນີ້ເດ້.
ຊ່ວຍຊ່າງ.
ເອົາ ເຈົ້າລອງໃສ່ເບິ່ງດູ.
ໃສ່ແບບນີ້
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ມີເຫຼັກສອງ.
ສອງໝົດຫວາ?
ເຫຼັກສອງ.
ເອົາໝົດ ໝົດທຸກໂຕເລີຍ.
ເອີ ໝົດທຸກ
ປາ ເຫຼັກສາມເນາະ ມັນໃຫຍ່ໂພດ ເຫຼັກສາມ.
ເບິ່ງ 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 ອັນນີ້ເຈົ້າເອົາມີຫຍັງຕັດມັນນີ້ນະ?
ເອົາ
ຄີມ
ຄີມຕັດ
ຄີມຕັດມາຊອງ.
ອັນນີ້ເຮົາກໍເອົາເຫຼັກສາມ ແລ້ວເອົາຄີມຕັດກໍໄດ້ຕິເດ້. ມີແຕ່ເຮົາຈະໃສ່ແຕ່ສອງສາມໂຕຊື່ໆນະ ເດ້. ເອົາຄີມຕັດນີ້ກໍຈົດແຕ່ແຮງຕິ.
ຄີມຕັດເນາະ.
ສັກກັບອຸໄທໄປແອວທາງໃດ?
ໄປຝັ່ງໃນພຸ້ນນະ.
ໄປຝັ່ງໃນ. ໄອ້ແພງດູ ເຮັດຫຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນ ໄອ້ແພງເອີຍ?
ຈັກມັນເຮັດຫຍັງຢູ່ໃນນັ້ນ ຢູ່ທີ່ນີ້ ບໍ່ອອກນອກອອກນາ.
ເອີ ເປັນໄດ້ ໄດ້ເຫັນໄໝນະ ຄັກ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງ?
ຫຍິບເຄື່ອງ.
ຫຍິບເຄື່ອງ. ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໄດ້ໄປ?
ສະບາຍດີ.
ເອີ ຫຍິບເສື້ອໃຜ? ເສື້ອເຈົ້າຫຼືວ່າເສື້ອລູກ?
ຂອງຂ້ອຍ.
ຂອງເຈົ້າຫວາ? ຂາດ.
ຂາດ.
ເອີ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຕີເບິ່ງ ເປັນຈັ່ງໃດ? ແມ່ນເສື້ອນຸ່ງໄປການຕິ ເສື້ອນຸ່ງໄປວຽກຕິ?
ແມ່ນ.
ເຮັດຫຍັງກິນມື້ນີ້?
ກິນແຈ່ວ.
ກິນແຈ່ວ. ບໍ່ໄດ້ໄປໄຮ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່.
ໄຮ່ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຍັງ.
ໄຮ່ໄດ້ຈູດແລ້ວ?
ຍັງ ຍັງບໍ່ຈູດເທື່ອ.
ຍັງບໍ່ຈູດເທື່ອ. ກະແລ້ວວຽກແລ້ວການແລ້ວແຫຼະ ເຮືອນກະໂອເຄເບິດລະ ມີແຕ່ວ່າຕໍ່ໄປເອື້ອຍກັບອ້າຍກໍພາກັນໄປໄຮ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະເດີ.
ເອີ.
ຂ້ອຍເຫັນອັນທາງຫຼັງເຮືອນຫັ້ນແມ່ນຜູ້ເຈົ້າທາງຫວາ?
ແມ່ນ.
ທາງແມ່ນດິນເຈົ້າຢູ່ຕິ? ອໍ ເບິ່ງ
ແທ້ໄຂ່ໜຶ່ງ.
ແມ່ນທາງຫຼັງເຮືອນນີ້ຕິ? ອໍ ຍັງກວ້າງຢູ່ເດ້ເນາະຊັ້ນເນາະ. ອໍ ໄອ້ແພງ ເບິ່ງຍາມຊິຈູດມາກໍແປງດີໆເດີ ບໍ່ໄດ້ຊິໄໝ້ເຮືອນລະເດີ <laughs> ຢູ່ໃກ້ເຮືອນເທົ່າໃດເດ້. ອໍ ນີ້ຍັງແມ່ນດິນເພິ່ນຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ ຍັງແມ່ນດິນເອື້ອຍແພງ ດິນນ້ອງສັກຢູ່. ກະຊິບໍ່ໄດ້ຣີວິວອີ່ຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ກະຣີວິວໄປຫຼາຍເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືທາງຫຼັງເຮືອນ ຕົວນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນດິນຂອງຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຖາງເຮັດຫຍັງພຸ້ນແຫຼະ ເຮັດສວນນີ້ບໍ່? ເນາະ ຖາງເຮັດສວນ.
นี่เนาะพี่น้อง ก็วิวงามอยู่ ได้อยู่บ่ <laughs> แหมเล็กซองหน่อยก็มีเลย เอาให้เจ้าของมันลองเบิ่งบัดนี้
ก็เป็นแล้ว ต่อกันซ้ำ
เออโอ้ได้เหลืองอยู่เนาะ
ต่อกันซ้ำโอเค มันมีหัวกระทบมันนั่นมันจะหลุด ทบมาสิก็ได้ เออ
โอ้ยามันบ่ได้
ซาฮอดเนาะนี่คือสร้างของเฮาเลยเนาะ สำเร็จเนาะจักมื้อเฮ็ดอันนี้จักมื้อ
ตัดตัวนี้มัน <coughs> มือหนึงกับอันมือขุดมือใส่ปุกตัวนี้สองมือเด้อ
รวมทั้งหมดเป็น3มื้อ
3มื้อเนาะ
เป็น3มื้อ
มื้อนี้มันมื้อที่4สีก็น้อยเดียวเนาะมื้อนี้มันมาใส่อัน
มื้อนี้มานั่นได้
มาใส่เป็นล็อกประตูได้ติ
ใส่ล็อกใส่
ใส่ล็อกประตู
ถือว่าสำเร็จไอ้พระจันทร์ใจกันแล้ว
ใช่ละ
เออโห เอาครูฮู้จะดูคือบ่เห็นมื้อนี้
มันเจ็บแขนได้หุ่นน่ะ
เจ็บแขน
มัน
มื้อนี้จะมาคนเดียว
มาคนเดียว
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อขอบอกขอบใจหลายๆสิไปเฮ็ดไทยบ่
โธ่เสียดายในกล่อง
นี่จริงต่อ
<laughs> สูบยาคักขนาดเลยอยู่นี่นี่คักเนาะ <laughs> สูบยาควันก็จะปิวดีเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพอติจับ
ไอ้แพงมันออกด้วยแพง สิลมน้ำน้อยหนึงเนาะสิมอบห้องน้ำให้
เจ้าของมันมักอยู่ดอยนี่
เออเจ้าของมักอยู่ดอยเนาะ
เดี๋ยวเราแห้งกะ
ไอ้สอนบอกน้ำเมียคือบอกแห้งแท้ ตอนเป็นเบ้าก็บอกจังซี่ว่าตอนเป็นเบ้า
บ่ว่าแห้งย้อนน้ำหมอกมาซ่อนโอ้มันตกครึ่งนึง
<laughs>
น้ำหมอกตกครึ่งนึงดูมาซ่อน
มาเต้แล้วมาเต้มาก็ไปเต้ให้มา
เอ๊ะมา
มาพี่ครับ
นั่งพี่ก็ได้เพียงเดียวน้องสิมอบห้องน้ำ
สิมอบห้องน้ำให้
ให้เพิ่นเอิ้นอยากปั้นคนงานมาเถอะมา
นั่ง
กันจ้า
สองตั้งมานั่งมาไอ้ซ้อนมานั่งเฮียงกันนี่มา ผัวเมียกันก็หักแพงกันโอ้บ่สิเอิ้นกันจะไปเอิ้นแห้งกันแก
ลูกเอิ้นแห้งค่อยคนแปลกแห้ง
<laughs> ก็ก่อนสิได้กันก็มันไปล่มกันเป็นบ่าวเป็นสาวมักกันแม่นบ่ตอนนั้นเจ้าก็สิเว้าค่อยเว้าสุภาพได้ฮักกันได้ก็ แพงเอ้ยอ้ายฮักน้องสิว่าไปแล้วบาดได้ลูกได้หลานมาคือว่าจังมาปากนำกันคือปากแห้งแท้
มันบ่ปาก
ปาก
บ่ปากแห้งก็บ่ฟังความ
แห้ง
บ่ปากแห้งบ่ฟังความเนาะ
ว่า <laughs> มันแห้ง
ใส่ระเบียบ
แห้งตัวเอง
การทหารให้เขาฟังความ
เอาจังซี่
ปักแหงตัวเอง
มื้อนี้เนาะคันสิเว้าไปอันแบบการช่วยเหลือพวกอ้ายนี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของข้อยแหละเด้อมาช่วยเหลือห้องน้ำมาแปลงห้องน้ำให้สำเร็จแล้วก็มอบอุ้งตัวนั้นนะอุ้งตัวนั้นก็เป็นเจ้าของอันอุ้งน้ำนี่แหละเพิ่นนั้นซื้อให้
มันก็มีกระบวยอยู่ในหันอันนึงเด้อ
เป็นเจ้าของห้องน้ำนี่แหละมีกระบวยในหันอันนึงเด้อแพงเด้อ
เออ
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมื้อนั้นที่แปลงเฮือนหันบาวลี่ก็ได้บอกแล้วเนาะ จื้อบ่เพิ่นเป็นไผ
จื้อแล้ว
จื้อลองเว้าเบิ่งดู
จื้อลาบอก นั่นนี่
เออเราว่าแม่นผู้ใดเฮ็ดเฮือนให้
ก็มัน จื้อนั่น
ยกมือขึ้นสิบอก นบขอบใจเพิ่นเออไอ้แพงไอ้แพง ยกมือขึ้นได้สิบอกไอ้ซ้อนยกขึ้นเออมื้อนี้ ลูกชายสองคนบ่อยู่เนาะ
บ่
อันนั้น ผู้ใหญ่ใจบุญที่เฮ็ดเฮือนกับห้องน้ำแม่นทานเดียวกันเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อแต่ว่าเพิ่นเป็นน้าบุญธรรมของอ้ายลัง เพิ่นได้แปลงห้องน้ำให้ น้าบุญธรรมของอ้ายลังเด้อ ยกมือขอบใจเพิ่นเด้
ขอบใจ
เบิ่งกล้องพี่
ขอบใจ
อ้ายแพงขอบใจเบิ่งดู
ขอบใจ
ขอบใจหลายๆเนาะ
เจ้า
ขอบใจหลาย
บัดนี้ห้องน้ำหันมอบเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกอ้ายพวกเอื้อยเลยแล้วก็ลูกๆใช้แบบตามใจเลยเป็นของพวกอ้ายเลยเด้อ
ใส่เอา ตักน้ำมาตักน้องมาใช้แล้วก็ใส่เลย
อนุญาตแหละสิไปเบาไปหนักก็บ่ต้องไปป่า มันเปื้อนมันนั่นบ่ถูกหลักสุขอนามัย
ตักน้ำมาใช้แล้วก็เข้าในห้องน้ำมันเลยสบาย
ตักน้ำป้าไปนี้ เจ็บท้องบ่เจ็บหยังกับเขานี่เลย
นะ เป็นมื้อค่ำมื้อคืนก็ไปก็ง่ายสบาย
เด้อ
เป็นคนห้องนำมาจัดสะดวก
นะ
แม่น
สบาย
ถ้าบ่มีห้องน้ำนี่ไปตามป่าตามภูก็ย้านเนาะย้านงูย้านเงี้ยว
ลำบาก
ย่านทุกสิ่งทุกอย่าง
มื้อค่ำมื้อคืนน่ะนะพวกอ้ายบ่ย้านก็ลูกๆย้านน่ะนะ
บางเทื่อไปก็จบคนก็มี
คัน
<laughs>
สิให้ลูกตักน้ำมาใช้ลูกก็ยังน้อยก็แม่นพวกอ้ายพวกเอื้อยนี่แหละตักน้ำมาใช้เด้อ
บางเทื่อ ไปเจอคนสองสามคน ก็เกียมเลย ออก มับอยู่พี่เลย
น้องสิอยากถามความรู้สึกกันหนึ่งมือลงได้ ถามไอ้แพงกันเนาะ ไอ้แพง เอ้ยอันคิดขึ้นหลังเบิ่งอันตอนเฮือนน้อยๆหลังอันน้อยๆอยู่หั่นเนาะ กับเฮือนหลังนี้เป็นอะไร
อันนั้นก็เงิน บ่งามบ่เอ้ยหยัง
อันนั้นเฮือนบ่งามบ่เอ้ยยังเราก็น้อยเนาะ
ก็ตก
ฝ
เขาปลูกให้
มาอยู่นี่ก็
นตกเป็นจังได
มันตกก็เปียก
ฝนตกเปียกแต่ว่ามาอยู่นี่เป็นจังไดฝนตก
ตกก็บ่เปียก
ฝนตกก็บ่เปียกดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจเนาะโอเคอันน้องสัมผัสถึงความรู้สึกนี่ได้ ไอ้สอนดีใจบ่
ดีใจ
จากที่บ่มีห้องน้ำ เดี๋ยวนี้มีห้องน้ำมีเฮือนอยู่ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
<laughs>
เดี๋ยวน้องสิถามเด้อ ถ้าดีใจแล้ว
อุ้งโอบหมด
ชีวิตต่อไปอ้ายสิเฮ็ดจั่งใดชีวิตอ้ายอะนะ
ไปได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละให้ลูกกินข้าว
นามีบ่
นาบ่มีมีแต่ไร่นั่นแหละ
เฮ็ดไร่
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อ้ายคิดว่าอ้ายสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจั่งใดได้เฮ็ดไร่
มีสิเฮ็ดไร่อย่างเดียว
เฮ็ดไร่อย่างเดียว เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดบ่
สวนแท้ส่วนหลายบ่มีแล้วสวน
สวนหลายบ่มี
ສົມມຸດສວນຕາມ
ເຮັດໄຮ່ຢ່າງດຽວບໍ່ກຸ້ມກິນຕິ?
ເຮັດສວນ ມີແຕ່ສວນເດືອຍສວນເອື້ອຍໄດ້ຈັກເລັກນ້ອຍໄດ້.
ສວນໝາກເດືອຍ ເພິ່ນມາຊື້ຫຍັງ ເພິ່ນມາຊື້ຫຍັງ ອ້າຍກໍເຮັດສວນໝາກເດືອຍ. ແລ້ວອ້າຍ
ຕັດໄມ້ນີ້ລວມຫົວນີ້ ບໍ່ຕັດບໍ່ໄປ.
ແໜ ອ້າຍບໍ່ມີສວນຜັກນີ້ ເວລາແຕ່ງກິນມາ ຕົວຢ່າງວ່າໄປໄດ້ຊີ້ນມາ ຊິມາລາບຊີ້ນນີ້ ຊິເອົາຫຍັງມາໃສ່?
ບົວຜັກຫອມນະ.
ສວນຜັກບົວຜັກຫອມນີ້ເຮັດກໍໄດ້ກາ.
ໄດ້ ແລ່ນໄປຂໍນຳເຂົາເຈົ້າ.
ເຮັດໄດ້
ໄດ້ ແຕ່ມັນ ບ້ານນີ້ມັນ
ໄດ້ແຕ່ບໍ່ເຮັດ.
ໄດ້ແລ້ວມັນໃຫຍ່ມາ ມັນເຂົາມັກລັກກາງຄືນນະ.
ນີ້ອ້າຍ ການທີ່ເຂົາເຈົ້າມັກລັກນີ້ແມ່ນ ເຂົາກໍບໍ່ມີ ເຮົາກໍບໍ່ມີແຫຼະ ອັນເຂົາມັກລັກກັນຫາ. ສົມມຸດວ່າອ້າຍກໍມີ ເຮືອນອື່ນເຂົາເຈົ້າກໍມີນີ້ ບໍ່ມີໃຜລັກຂອງກັນດອກ.
ລັກເຮືອນກໍເອົາຂອງໃຜຂອງມັນ
ເນາະ ອ້າຍແພງເນາະ. ຖ້າວ່າເຮືອນເຈົ້າກໍມີ ເຮືອນຂ້ອຍກໍມີ ເອົາຂອງໃຜຂອງມັນ ແຕ່ວ່າຈະເປັນລັກຂອງກັນແດ່. ອັນນີ້ກໍຍ້ອນວ່າເຮົານີ້ບໍ່ມີຫັ້ນແຫຼະ ຄົນອື່ນກໍບໍ່ມີ ຄົນໃດມີກໍລັກຂອງກັນນະ. ກະຢາກໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາເປັນຄອບຄົວຕົວແບບ ມີຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກະມີສວນຜັກໄວ້ ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍກໍມີສວນຜັກຫອມໄວ້. ເວລາຊິກິນເຂົ້າ ຕຳແຈ່ວກໍໃສ່ຜັກຫອມແມ່ນຕິ ອ້າຍແພງ ໃຫ້ມັນແຊບນະ. ແມ່ນຕຳແຈ່ວຈະແມ່ນໝາກເຜັດກັບເກືອໃສ່ຫຼາຍໆ ກິນມັນກໍບໍ່ແຊບເດີອ້າຍເດີ. ຊີວິດຕໍ່ໄປນີ້
ແຈ່ວບ້ານເມຍມັນເນາະ
ຟັງນ້ອງເດີ ຊີວິດຕໍ່ໄປມັນຂຶ້ນກັບອ້າຍກັບເອື້ອຍໃດ໋. ລູກຍັງນ້ອຍ ຢາກໃຫ້ມີຢູ່ມີກິນ ຕ້ອງເຮັດແນວໃດ? ຢາກໃຫ້ມີຢູ່ມີກິນແບບບໍ່ຢາກໃຫ້ທຸກຄືແຕ່ກ່ອນນະ ເຮັດແນວໃດ? ດຸໝັ່ນແມ່ນບໍ່?
ດຸໝັ່ນຂະຫຍັນພຽນ.
ເອີ ດຸໝັ່ນຂະຫຍັນພຽນ. ຕອນສວາຍກໍບໍ່ນອນ ເຮັດວຽກ ຄືນມາຄ່ອຍນອນເດ້. ບໍ່ແມ່ນວ່າຕອນສວາຍແລ້ວຊິນອນ ຕອນຄືນແລ້ວບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນບໍ່ໄດ້ເດ້. ເຮົາຕົ້ນທຶນຊີວິດເຮົາມັນຕ່ຳ ມັນບໍ່ຄືຄົນອື່ນເດ້ ເຫັນບໍ່? ອ້າຍຢູ່ນີ້ນີ້ ອ້າຍຈະເຫັນຄົນອື່ນ ອ້າຍສອນ ອ້າຍຢູ່ນີ້ນີ້ມັນສູງເນາະ ອ້າຍຈະເຫັນເຮືອນເຂົາເຈົ້າ ເຫັນບໍ່? ເຂົາເຈົ້າມຸງກະເບື້ອງງາມໆ ເຮືອນປູນຫຼໍ່ຊີເມັນ. ອ້າຍຢາກໄດ້ເຮືອນຈັ່ງຊັ້ນ ອ້າຍກໍຕ້ອງຫາ ຕ້ອງເຮັດເອົານີ້. ປີນີ້ເຮົາໄດ້ສ່ຳນີ້ ປີໜ້າປີໃນເຮົາກໍເຮັດເອງ ຄັນມີເງິນນະນະ. ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນຂຶ້ນກັບສອງຕີນສອງມືອ້າຍນີ້. ອ້າຍກໍຍັງ ໂອ້ ຍັງແຂງແຮງຢູ່ນີ້ ອາຍຸກໍ 30 ປາຍຊື່ໆເນາະ ຍັງຫ້າວຫັນ ຍັງແຂງແຮງຢູ່. ຄັນຖ້າວ່າບໍ່ຂີ້ຄ້ານນີ້ ໂອ້ ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ແຫຼະ ນ້ອງວ່າຫັ້ນນະ.
ໄດ້ເງິນຈາກນັ້ນ ຜູ້ອື່ນບໍ່ຕາຍ.
ແມ່ນນາເອີຍແພງ
ແມ່ນ.
ເດີ ໃຫ້ອ້າຍບໍ່ຕ້ອງຄິດວ່າ ຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຖ້າເຮົາທຸກໄປຈະມີຄົນມາຊ່ວຍ. ຖ້າອ້າຍກັບຄືນໄປທຸກອີກເທື່ອໜຶ່ງຫັ້ນ ບໍ່ມີໃຜມາຊ່ວຍແລ້ວແຫຼະນະ. ອ້າຍຕ້ອງຮັກສາເຮືອນເອົາ ອັນໃດບໍ່ມີກໍເຮັດ ອັນໃດບໍ່ມີກໍຫາ ຊ່ວຍກັນຄິດ ຊ່ວຍກັນລຳ ຊ່ວຍກັນເຮັດ ຊ່ວຍກັນສ້າງ. ເຂົາຈຶ່ງເອີ້ນວ່າເປັນຜົວແກ້ວເມຍທິບ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຜິດຊິຖຽງແຕ່ກັນ ເວລາເວົ້າເວລາຈາຕໍ່ກັນກໍເວົ້ານົວຫົວມ່ວນ ເວົ້າມ່ວນ ເວົ້າອ່ອນ ເວົ້າຫວານຈັ່ງຊີ້ ໂອ້ ມັນຈຶ່ງມີຄວາມສຸກຢູ່ນຳກັນຫັ້ນນະ. ເຈົ້າກໍເວົ້າແຮງ ເມຍກໍເວົ້າແຮງ ລູກກໍບໍ່ມີຄວາມສຸກ.
ເຂົ້າໃຈເນາະ? ບໍ່ແມ່ນນ້ອງສອນເດີ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງສອນ ນ້ອງກໍພຽງແຕ່ວ່າຢາກແນະນຳໃຫ້ອັນຊີວິດພວກອ້າຍພວກເອື້ອຍຫັ້ນໂອເຄຂຶ້ນກວ່ານີ້ຊື່ໆເນາະ. ກະຊິມີແຕ່ແນວນັ້ນເດີອ້າຍສອນເດີ. ອັນໃດດີ ອັນໃດຊົ່ວ ພວກອ້າຍພວກເອື້ອຍກໍໜ້າຈະຮູ້ແລ້ວແຫຼະ. ພວກອ້າຍພວກເອື້ອຍກໍເກີດກ່ອນນ້ອງຫັ້ນນະ. ເອົາເປັນວ່າຄລິບນີ້ເນາະ ອາດຈະເປັນຄລິບສຸດທ້າຍຂອງຂ້ອຍແລ້ວ ທີ່ຈະໄດ້ນຳຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອມາໃຫ້. ກໍຖ້າວ່າມີໂອກາດໃນເທື່ອໜ້າ ກໍບາງທີກໍຊິໄດ້ມາຢາມມາແວະອີກເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍ ຂໍໃຫ້ເອື້ອຍ ຂໍໃຫ້ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຈົ່ງຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈໃນການດຳລົງຊີວິດ. ຄິດແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງຢືນດ້ວຍລຳແຂ້ງຂອງເຮົາເອງ ກໍຄືເຮົາຕ້ອງເຮັດ ເຮົາຕ້ອງຫາ. ຢາກມີ ຢາກຮັ່ງ ຢາກມີ ຢາກມີຄືໝູ່ຄືຄູ່ ເຮົາກໍຕ້ອງຫາເອົາເອງນີ້ແຫຼະ. ເອົາ ກໍຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະຊັ້ນນະເດີ.
ຂໍຂອບໃຈ.
ເອົາ ອ້າຍແພງກໍເຊັ່ນດຽວກັນເດີ. ຮັກແພງກັນ ບໍ່ຕ້ອງຖຽງ ບໍ່ຕ້ອງຜິດ ບໍ່ຕ້ອງດ່າກັນ <laughs> ຮັກແພງລູກ. <laughs>
ນີ້ອັນໝອງດ່າເຮົາ.
ນະ
ບໍ່ຄືຄົນອື່ນ
ອັນລາວມັກດ່າເອື້ອຍ ຕໍ່ໄປກໍບໍ່ຕ້ອງມັກດ່າກັນ. ດ່າກັນນີ້ບໍ່ມີຄວາມສຸກ.
ແຕ່ຄືເມື່ອກີ້ນີ້ ເອີ້ນອອກນອກຖ່າຍຮູບກໍບໍ່ອອກ ເນື່ອງເອົາ ຄົນປາກແຫ້ງ.
ອ້າຍກໍເວົ້າແຮງເກີນໄປນີ້ແຫຼະ. ລາວຍັງຄາວຽກເດ້ ອ້າຍກໍນັ່ງຢູ່ນີ້ລະ ສູບຢາຢູ່ແມ່ນລະ ຕະກີ້ນ້ອງເຫັນນັ້ນນະ ອັນນ້ອງມາປຶບຫັ້ນນະ ອ້າຍນັ່ງສູບຢາຢູ່ ລະເອີ້ນລາວ. ນ້ອງໄປເຫັນລາວຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ ລາວຫຍິບເສື້ອຢູ່ໃດ ລາວຍັງຫຍິບເສື້ອຢູ່ໃດ.
ມັນສົ່ງໄປຢູ່ຈັນ ສົ່ງຫຍິບເສື້ອ.
ແບບຫຼັກການນະ ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍນອນນຳປຶ້ງເດ້
ເນາະ.
ເວົ້າຫາຍເວົ້າຂາດໃສ່ກັນ ກໍຊິບໍ່ຄັກບໍ່ມ່ວນ.
ຖືວ່າເຈົ້ານີ້ໂຊກດີສຸດແລ້ວແຫຼະ ໄດ້ດິນຢູ່ບ່ອນນີ້ນະ. ໂອ້ ວິວກໍງາມນີ້ ສຸດຍອດເລີຍນີ້.
ບໍ່ໂຊກດີ ເນາະ ໄດ້ຫ້ອງນ້ຳກໍໄດ້ເຮືອນ
ໄດ້ເບິດເລີຍເນາະ ເຮືອນຢູ່ອູ່ນອນ ເຮືອນຄົວ ຫ້ອງນ້ຳ ດິນ ບໍ່ຄັກນີ້ ດິນ
ເຂົາກໍຈັດສັນໃຫ້ແດ່
ສຸດຍອດເລີຍ. ເອົາ ຮັກແພງກັນເດີ ຮັກແພງແບ່ງປັນກັນ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຖືວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບເຮືອນຂອງນ້ອງສັກ ນ້ອງອຸໄທ ແລະ ຄອບຄົວເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງສັກ ນ້ອງອຸໄທບໍ່ຢູ່ ກໍຖືວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໂອເຄລຽບຮ້ອຍແລ້ວແຫຼະເນາະ. ຄູຄິວກໍບໍ່ມີຫຍັງຊິຕອບບຸນແທນຄຸນເນາະ ມີແຕ່ຄຳຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ. ຂໍໃຫ້ນ້າບຸນທຳຂອງອ້າຍຫຼັງ ຈົ່ງຢູ່ດີມີສຸກເນາະ ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບນະ. ຂໍໃຫ້ທ່ານລ່ຳໃຫ້ທ່ານລວຍຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປເນາະ. ບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມພວກເຮົາເປັນກຳລັງແຮງໃຈມາໂດຍຕະຫຼອດກໍເຊັ່ນດຽວກັນ. ຂໍໃຫ້ພວກທ່ານພົບ ຂໍໃຫ້ພວກທ່ານເຈີແຕ່ຊີວິດທີ່ສຸກສະຫງົບ ເນື່ອງໃນໂອກາດປີໃໝ່ໃກ້ໆຈະມາຮອດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປີໃໝ່ລາວເນາະ. ກະຂໍໃຫ້ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກ ມີແຕ່ຄວາມຈະເລີນເນາະ ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານ ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ຂຶ້ນໃຫ້ຄ່ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍພົບກັບພວກເຮົາໄດ້ໃໝ່ໃນ EP ຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຄູຄິວຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.